รู้จัก iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ก่อน Up Grade สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ เพื่อการให้ความรู้มาเรียงเรียกเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่านในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะครับ นั่นก็คือเรื่อง รู้จัก iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ก่อน Up Grade เจาะลึกทุกการเปลี่ยนแปลง การปรับจูน User Experience และการเตรียมพร้อมสำหรับยุค Apple Intelligence หนึ่ง. iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง จุดบรรจบของนวัตกรรมและการปรับจูนผู้ใช้งาน คำจำกัดความของการอัปเดตย่อย Point Release อธิบายว่าอัปเดตอย่าง ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงพื้นฐาน แต่คือการตอบสนองต่อข้อเสนอแนะของผู้ใช้ หลังการปล่อยเวอร์ชั่นหลัก ยี่สิบหกจุดศูนย์ และการซ่อมแซมจุดบกพร่องที่ส่งผลกระทบต่อประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน User Experience หรือ U X บริบททางประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างความสำคัญของอัปเดตย่อยในอดีต เช่น iOS สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบแปดจุดหนึ่ง ที่มักนำมาซึ่งฟีเจอร์สำคัญที่ถูกตัดออกไปในเวอร์ชันหลัก หัวใจของ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง อัปเดตนี้เป็นก้าวสำคัญในการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานสำหรับฟีเจอร์ที่ต้องใช้ Apple Intelligence และ Live Services ที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบ สอง. การเจาะลึกฟีเจอร์หลัก Deep Dive on Core Features ขยายความใน ห้า หัวข้อหลักที่กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ โดยเพิ่มรายละเอียดทางเทคนิค และผลกระทบต่อการใช้งาน สองจุดหนึ่ง การควบคุมดีไซน์ Liquid Glass และตัวเลือก Tinted Clear Mode ปัญหาด้าน Cognitive Load อธิบายว่าทำไมดีไซน์โปร่งใส จึงส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ที่มีปัญหาด้านการมองเห็น Visual Accessibility หรือผู้ที่มีความอ่อนไหวต่อสิ่งเร้า การทำงานของ Toggle ใหม่ อธิบายตำแหน่งของการตั้งค่า Settings Opacity Display และความแตกต่างทางเทคนิค ระหว่างโหมด Clear โปร่งใสสูง กับโหมด Tinted เพิ่มความทึบสีพื้นหลัง ผลกระทบต่อแบตเตอรี่ วิเคราะห์สั้นๆ ว่าการปรับเปลี่ยนการแสดงผลนี้ส่งผลกระทบต่อการใช้พลังงานของหน้าจอ โอ แอล อี ดี อย่างไร โดยปกติแล้วผลกระทบจะน้อย สองจุดสาม กลไกการป้องกันการปิดนาฬิกาปลุกโดยไม่ได้ตั้งใจ Anti-Accidental Stop Alarm การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ อธิบายว่า Slide to Stop เป็นนกลไกที่ Apple นำมาใช้เพื่อบังคับให้ผู้ใช้ต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่จงใจกับหน้าจอ ซึ่งดีกว่าการแตะแบบง่ายๆ การแยกฟังก์ชัน อธิบายการแยกบทบาทของ Slide Stop และ Tap Snooze และวิเคราะห์ว่านี่เป็นรูปแบบการออกแบบที่ดีขึ้นตามหลัก ยู เอ็กซ์ อย่างไร การตั้งค่าศูนย์บุคคล อธิบายว่าผู้ใช้สามารถใช้รูปแบบการปลุกแบบเก่าได้หรือไม่ โดยปกติแล้วอัปเดตย่อยมักจะบังคับใช้ แต่ควรตรวจสอบใน Settings Clock สองจุดสี่ ตัวเลือกปิดการปัดเพื่อเปิดกล้องที่หน้าจอล็อก Disable Camera Swipe ปัญหาทางเทคนิค การเปิดแอปกล้องโดยไม่ได้ตั้งใจ Ghost Touch ทำให้ ซี พี ยู ทำงานต่อเนื่องและสิ้นเปลืองแบตเตอรี่อย่างมาก รายละเอียดการตั้งค่า ระบุเส้นทางที่ชัดเจนในการปิดฟีเจอร์นี้ Settings Camera Lock Screen Access และอธิบายว่าการตั้งค่านี้แตกต่างจากการล็อกแอปกล้องอย่างไร ท่าทางใหม่ใน Apple Music Mini Player และการขยาย Gesture Gesture Control Philosophy อธิบายว่า Apple กำลังขยายการใช้ท่าทาง Gesture ให้เข้ามาแทนที่ปุ่ม Button ในหลายแอปพลิเคชัน การควบคุมเพลงโดยไม่ต้องมอง การปัดบน Mini Player ช่วยให้ผู้ใช้ควบคุมเพลงได้ง่ายขึ้น ในขณะที่กำลังทำกิจกรรมอื่น ๆ สาม. การเสริมความแข็งแกร่งสำหรับ Apple Intelligence และ Cloud Services อัปเดต ยี่สิบหกจุดหนึ่ง เป็นรากฐานสำคัญของฟีเจอร์ในอนาคต สามจุดหนึ่ง การปรับปรุงด้านความปลอดภัยและการอัปเดตด่วน Rapid Security Response ความสำคัญของ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ต่อ Security Posture อธิบายว่าอัปเดตนี้เพิ่มความเสถียรของกลไก อาร์ เอส อาร์ ซึ่งเป็นระบบที่ Apple ใช้ส่งแพชความปลอดภัยขนาดเล็ก โดยไม่ต้องติดตั้งอัปเดต iOS เต็มรูปแบบ การเข้ารหัสข้อมูล Encryption Integrity อัปเดต Code Base ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกุญแจเข้ารหัส และการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ซิงก์กับ iCloud และ Apple Intelligence สามจุดสอง การขยายการรองรับภาษาสำหรับ Apple Intelligence Live Translation และ Contextual Awareness อธิบายว่าการรองรับภาษาใหม่ๆ ใน ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ไม่ได้เป็นเพียงการแปลภาษาเท่านั้น แต่เป็นการเพิ่มความสามารถของ เอ ไอ ในการทำความเข้าใจบริบทของภาษาท้องถิ่นมากขึ้น ผลกระทบต่อผู้ใช้ทั่วโลกบทวิเคราะห์ว่าอัปเดตนี้จะช่วยให้ฟีเจอร์ เอ ไอ เช่น Prioritize Notification หรือ Summarization ทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ในสภาพแวดล้อม ภาษาที่มีความหลากหลาย อย่างไรบ้าง
สี่. การเตรียมความพร้อมสำหรับการอัปเดตอย่างละเอียด The Complete Pre-Update Checklist ขยายความขั้นตอนการเตรียมตัวเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ สี่จุดหนึ่ง การสำรองข้อมูลแบบมืออาชีพ การสำรองผ่าน iCloud ขั้นตอนโดยละเอียดและสิ่งที่ควรตรวจสอบ เช่นพื้นที่ iCloud เพียงพอ Wi-Fi เสถียร การสำรองผ่าน Mac หรือ พี ซี แบบ Local Backup อธิบายข้อดีของการสำรองข้อมูลแบบ Local Backup สามารถกู้คืนได้เร็วกว่า และเก็บข้อมูลได้ละเอียดกว่า และวิธีการทำผ่าน Finder บน Mac หรือ iTunes บน Windows ครับ สี่จุดสอง การจัดการแบตเตอรี่และความร้อน Why ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Rule อธิบายว่าทำไม Apple จึงกำหนดให้มีแบตเตอรี่ขั้นต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเสียบชาร์จไว้ เพราะกระบวนการติดตั้งอาจใช้เวลานาน และต้องการพลังงานสูง หากแบตเตอรี่หมดกลางคัน อาจทำให้เครื่องติดค้างหรือ brick นะครับ การจัดการความร้อน แนะนำให้ผู้ใช้อัปเดตในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิห้องปกติ ไม่ควรทำในขณะที่เครื่องกำลังชาร์จไฟอย่างหนัก หรือ fast charging หรืออยู่ในที่ร้อนจัด สี่จุดสาม การจัดการพื้นที่จัดเก็บและการล้างแคช การตรวจสอบพื้นที่ สอนวิธีตรวจสอบพื้นที่ว่าง โดย Settings General iPhone Storage การล้างแคชที่ไม่จำเป็น แนะนำให้ลบแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้ ล้างไฟล์ดาวน์โหลดในแอป Music หรือ Podcast และเคลียร์แคชของ Safari ก่อนอัปเดต เพิ่มพื้นที่ว่าง และลดความเสี่ยงในการเกิดข้อผิดพลาดในการติดตั้งนะครับ ห้า ผลกระทบต่อผู้ใช้แต่ละกลุ่ม Impact Analysis by User Segments วิเคราะห์ว่าผู้ใช้แต่ละประเภท จะได้รับผลประโยชน์เชิงบวกจาก iOS สิบเอ็ดจุดหกสิบเอ็ด อย่างไร สำหรับผู้ใช้งานทั่วไป Casual User ได้รับความเสถียร การแก้ไขบั๊กเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Bluetooth และ Wi-Fi และประสบการณ์การตั้งปลุกที่ดีขึ้น สำหรับนักพัฒนาและ Power User ได้รับ เอ พี ไอ ที่เสถียรขึ้นสำหรับการเชื่อมต่อกับ Apple Intelligence และการแก้ไขข้อบกพร่องที่เกี่ยวข้องกับ Frameworks ครับ สำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาด้านการเข้าถึง Accessibility Users ได้รับประโยชน์โดยตรงจากตัวเลือก Tinted Mode ที่ช่วยให้อ่านข้อความบนหน้าจอได้ง่ายขึ้นอย่างมากครับ บทสรุปการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง A stable step forward สรุปใจความสำคัญ ย้ำว่า iOS สิบเอ็ดจุดหกสิบเอ็ด เป็นอัปเดตที่ไม่ควรละเลย เพราะเป็นการสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมของ iOS สิบเอ็ด และความต้องการใช้งานจริงของผู้บริโภคครับ ข้อแนะนำสุดท้าย แนะนำให้ผู้ใช้ทำการอัปเดตทันทีที่พร้อม เพื่อรับประโยชน์ด้านความปลอดภัย และประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้น ซึ่งคาดว่า Apple จะนำฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ซับซ้อนเข้ามามากขึ้น และเราหวังว่า มายเซท Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ความเข้าใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง มายเซท Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ